สนับสนุนโดยโรซ่า Family Food เชื่อมรสชาติความสุขของครอบครัว น้ำมันพืชตราองุ่น ไม่เป็นไขใสสะอาด ผลิตภัณฑ์ตราทิพรสแค่มีทิพรสก็อร่อยครบรส หมูดำซีพีคุโรบุตะ สุดยอดความอร่อยนุ่มที่สมบูรณ์แบบ ครับท่านผู้ชมครับ เมนูที่ 2 มาแล้วครับ เป็นเมนูขนมหวาน ซึ่งเราจะทำบัวลอยเม็ดบัวกับดอกหอมหมื่นลี้ ผมก็เรียกใกล้ๆกันเลยว่าเป็นบัวลอยเม็ดบัวหอมหมื่นลี้ครับ สัดส่วนที่เราจะใช้กันอยู่เนี่ยมี 3 ส่วนครับ ส่วนแรกก็เป็นไส้ ส่วน 2 เป็นน้ำบัวลอย ส่วน 3 เป็นตัวบัวลอย ตัวบัวลอยเนี่ยก็จะสอดไส้ด้วยเม็ดบัวที่เห็นนะครับ เม็ดบัวเป็นเม็ดบัวแห้งแบบนี้ก็ได้นะ เป็นบัวสดก็ได้ ถ้าแห้งก็เอามาแช่น้ำครับท่านผู้ชมครับ แช่น้ำให้นุ่มก่อนนะครับ แล้วก็มีส่วนหนึ่งที่เราเชื่อมซะ แล้วก็หั่นเป็นลูกเต๋าแบบนี้นะครับ เราคู่กับกะทิสักเนี่ยครับครึ่งถ้วยนี่นะครับ แล้วก็น้ำตาลทรายสักเศษ3ส่วน4ถ้วยอย่างนี้นะครับ อันนี้เดี๋ยวเราบดรวมกันนะครับ แล้วเราก็กวน ตัวของบัวลอยก็เป็นแป้งข้าวเหนียว เราก็จะใส่ น้ำลงไปที่หอมหมื่นลี้นะครับ ให้น้ำเดือดเนี่ยใส่น้ำร้อนลงไปนวดครับ เพื่อจะได้กลิ่นในตัวแป้งเขาด้วยนะครับ ส่วนน้ำบัวลอยครับ ก็จะเป็นกะทิน้ำตาลทราย น้ำมะพร้าวอ่อนนะครับ มะพร้าวน้ำหอมเนี่ยแหละครับ แล้วเกลือแล้วก็ดอกหอมหมื่นลี้ เสร็จแล้วต้มให้เดือด แล้วเราก็มากรองกัน แล้วก็เสิร์ฟร้อนๆครับ อุ่นๆ อร่อยทีเดียว ก่อนอื่นน้ำเดือดแล้วปั่นแล้วครับท่านผู้ชมครับ นี่เครื่องเรา น้ำเดือดรอไว้ได้ไม่เป็นไรครับ ตัวไส้เขาผมใส่นี่ ผมใส่เม็ดบัวครับ แล้วผมก็ใส่กะทิลงไป น้ำตาลนิดหน่อยครับ เผื่อไว้ก่อนครับ ปั่นเลยครับ ให้เขาละเอียดนิดนึง ผมเพิ่มน้ำร้อนหน่อยครับ เราก็จะให้เขาเนียนแบบนี้นะครับ จากนั้นเสร็จแล้วก็เอาเขาใส่ในกระทะ เปิดไฟแล้วก็กวนตัวเม็ดบัวนี้ ผมใส่น้ำตาลครับท่านผู้ชมครับ น้ำตาลเนี่ยก็ประมาณเศษ3ส่วน4ถ้วยเนี่ยจะไม่ต้องหมดก็ได้เผื่อข้างในจะหวานเกินไปนะครับ ทีนี้ก็กวนนี่แหละครับสำคัญคือไส้เนี่ยแหละครับ ที่เราต้องกวนให้เขา งวดครับ แล้วก็ปั้นเป็นก้อนได้ กวนไปเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมครับ พอเริ่มเกาะตัวอย่างนี้จับตัวกันอย่างนี้แล้วต้องระวังนิดนึงครับอย่าให้เขาติดก้นนะครับ ใช้กระทะทองเหลืองก็ดีครับ เพราะว่าเวลาเขาโดนไฟเขาจะโดนขอบๆกันก่อน เริ่มแห้งแล้วครับ ผมใส่เม็ดบัวที่เชื่อมไปนะครับ หั่นลูกเต๋าแล้วก็ผัดจนเขาเข้าเนื้อครับกวนไปเรื่อยๆใจเย็นๆนะครับ เวลาเราเชื่อมเม็ดบัวเม็ดบัวก็ถูกแช่น้ำไว้ก่อนใช่ไหมครับพอนุ่มแล้วเนี่ยเอาเขาใส่ลงไปในน้ำกับน้ำตาล แล้วก็ต้มไปเรื่อยๆครับให้เขางวดก็เหมือนกับเชื่อมละทีนี้เอาละครับ เริ่มเข้าเป็นปึก พอเราจับเป็นก้อนได้แล้วก็พอครับ ผมก็จะใส่ในจานไว้ก่อนครับ เพื่อให้เม็ดบัวเราเย็นแล้วเดี๋ยวเราปั้นได้ครับ ทีนี้เรามาดูนี่คือน้ำบัวลอยนะครับ หัวนะครับ หางกะทิ หัวหางครับ เสร็จแล้วก็เกลือ ปลายช้อนเนี่ยครับหยิบมืออย่างนี้ ทีนี้น้ำตาลครับจะได้เห็นว่าเป็นใช้เท่าไหร่ ก็ไม่ต้องหวานมากนัก1 2 3เดี๋ยวเรามาชิมดูครับ น้ำมะพร้าวอ่อนครับ ผมเทแล้วกันนะครับ1 2 3เราตั้งเดือดครับ ทำให้น้ำตาลละลายเดี๋ยวชิมตรงนี้ก่อนเพราะเรากรองก่อนครับต้องมีกรองนิดนึงครับ จริงของหวานจริงเราก็ไม่อยากได้ขนมที่หวานเกินไปนะครับเพราะฉะนั้นลดน้ำตาลได้ความหอมกับความหวานเนี่ยก็มาจากน้ำมะพร้าวอ่อนระดับหนึ่งนะครับ โอเคผมรอให้เดือดระหว่างที่รอ เราก็ปั้นไส้ไปด้วยครับ สุดท้ายเอาตามที่หนึ่งก่อนเราจะต้องเตรียมกระชอนกรองครับเดือดแล้วผมใส่ดอกหอมมะลิครับ รอเดือดอีกรอบอย่างนี้ครับแล้วเราก็จะกรองแล้ว ทีนี้เราก็ได้น้ำบัวลอยของเราแล้วครับพักเอาไว้ ตอนนี้เราได้ตัวเราได้น้ำแล้วแต่ว่ายังเหลือแป้งที่ห่อตัวเขาครับแล้วก็นี่แป้งข้าวเหนียวนะครับท่านผู้ชมครับภาชนะสำเร็จครับ รอไว้เลย น้ำเดือดแล้วแป้งข้าวเหนียวรอน้ำเดือดอยู่ที่นี่ ก็พยายามคนให้น้ำเดือดทั่วๆแป้งนะครับ ก็ระวังมือหน่อยแล้วกันเพราะเขาร้อน พอได้ที่เราก็นวดกดอย่างเงี้ยนะครับต้องระวังว่าใส่น้ำเกินไปมันแป้งก็จะแฉะเดี๋ยวแป้งจะถูกนวดจนไม่ติดโบที่เรานวดนะครับ เราก็นวดไปอย่างนี้ท่านผู้ชมครับเพราะว่าเราต้องการให้แป้งเนี่ยมีความเขาเรียกว่าสุกด้วยน้ำร้อนในบางส่วนหรือบางทีเนี่ยเขาก็จะเอาแป้งพวกนี้เอาไปต้มในน้ำร้อนแล้วเอาขึ้นมาทั้งก้อนแล้วมานวดนี่ก็ได้อีกแบบหนึ่งเหมือนกันนะครับลองดูแล้วกันนะครับหลายๆแบบ มาแล้วครับเราได้แป้งแล้วเราก็รีบนวดเลยครับน้ำปล่อยให้เดือดไว้ครับเพราะว่าเราอยากจะเอาน้ำเนี่ยต้มบัวลอยเราครับ เห็นไหมครับ แผ่แป้งหน่อย แล้วก็ห่อครับ แต่ท่านผู้ชมเวลาเราทำอย่างนี้นะครับ เราต้องระวังว่าแป้งตัวนี้จะแห้ง เพราะฉะนั้น เป็นไปได้ให้ปิดแป้งตัวนี้ไว้ตลอดนะครับปิดแป้งตัวนี้ไว้ตลอดปิดด้วยพลาสติกก็ได้นะครับ เราได้ประมาณสักขนาดนี้แล้วเป็นไกด์ไลน์ให้ท่านผู้ชมได้ลองดูครับแล้วก็ทำดู อยู่ที่บ้านว่างๆเนี่ยเมนูนี้สุดยอดเลยครับรักสามัคคี เห็นไหมครับ ปิดไว้ก่อนเดี๋ยวแห้ง บัวลอยแบบนี้ก็คือให้เขาลอยตัวนี่นะครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวให้เขาแป้งสุกหน่อยสุกก็คือแป้งก็จะลอยตัวขึ้นมา บัวลอยเราได้แล้ว นี่ ผมตักนี้ก้อน น้ำบัวลอยเราครับ นี่กันไม่ให้เขาติดกัน เรียบร้อยปิดไฟ อาจจะไม่ค่อยเห็นตัวบัวลอยมากแต่อยู่ในถ้วยที่แบบ โบราณมากท่านผู้ชมครับนี่เลยครับบัวลอยเม็ดบัวหอมหมื่นลี้ท่านผู้ชมครับเป็นธรรมชาติที่สุดเลยเดี๋ยวมาชิมกันครับ เด็ดมากท่านผู้ชมครับเนื้อสัมผัสของแป้งเนี่ยจะ ยืดหยุ่นนะครับหนึบๆส่วนตัวข้างในก็จะเป็นเม็ดบัวที่ถูกกวนจนหอมแล้วก็มีตัวที่เรียกว่าเอาไปบดกับตัวที่หั่นเป็นเต๋าก็ทำให้เรามี2ความรู้สึกมีหนึบแป้งกรอบๆเป็นตัวที่ใส่เป็นเต๋าๆลงไปนะครับส่วนตัวน้ำเนี่ยหอมหวานเลยครับเราไม่ต้องไปใส่ใบเตยไม่ต้องไปอบควันเทียนนะครับเพราะว่าหอมหมื่นลี้เนี่ยเป็นกลิ่นดอกไม้ที่ละมุนครับหอมมากๆทีเดียวเพราะฉะนั้นแต่ว่าข้อสำคัญคือต้องกรองให้ละเอียดนะครับเพราะว่า กลีบดอกของเขาเล็กๆหน่อยเนี่ยถ้าสมมุติว่ากระชอนที่บ้านไม่ละเอียดพอใช้ผ้าขาวบางกรองได้นะครับถ้าหวานก็เพิ่มน้ำตาลไปได้อีกหน่อยตัดเกลือนิดนึงชอบหวานมากนะครับแต่ว่าหวานน้อยอย่างเมื่อกี้จำนวนที่ใส่ก็หวานได้พอดีสำหรับคนที่อายุ เยอะหน่อยก็ไม่ต้องหวานมากครับเอาละครับนี่แหละครับก็เป็นอีกหนึ่งขนมไทยโบราณที่นำมาฝากท่านผู้ชมกันนะครับก็เรียกว่ามี2เมนูจบไปเรียบร้อยเวลาก็หมดอีกแล้วท่านผู้ชมครับสัปดาห์หน้าครับพบกันใหม่กับรายการยอดเชฟไทยครับ 8:30 นทางไทยรัฐทีวีช่อง 32 แห่งนี้ครับมาพบกับผมแล้วก็ความรู้ดีๆครับมาฝากท่านผู้ชมกันวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ